สวัสดีครับผมสำลี รักสุธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย วันนี้นะครับผมมาลงพื้นที่ตามพี่น้องตามข้อเรียกร้องของพี่น้อง บ้านโคกกลาง ตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามพี่น้องมีปัญหาเรื่องไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเนี่ยมีหลายหลังคาเรือนนะครับจากนี้นะครับไฟไฟแรงแรงต่ำใช่ไหมครับแรงต่ำจะมาถึงตรงนี้พี่น้องต้องต่อสายไปเองนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านนู้นนะครับ ไม่ใช่เพื่อการเกษตรอย่างเดียวพี่น้องมีบ้านมีหลังคาเรือนและก็ทำกิจการหลายอย่างนะครับมีทั้งร้านกาแฟมีทั้ง ร้านซ่อมรถนะครับกิจกรรมหลายๆอย่างต้องการใช้ไฟนะครับต่อไฟจากตรงนี้ไปลงจุดนู้นประมาณ กี่เมตรครับประมาณสองประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็ไม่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 ไกลเท่าไหร่นะครับ ผมเองก็จะได้นำปัญหานี้นะครับไปเสนอสภาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้มาช่วยเหลือพี่น้องนะครับที่เดือดร้อนนะครับต้องการใช้ไฟให้แก้ไขตามที่พี่น้องต้องการนะครับอ่าอ่านะมาพี่พี่น้องคนที่ ท่านนี้นะครับเป็น ท่านเป็นคนที่มีกิจการอะไรครับที่บ้าน
อู่ อู่ซ่อมรถครับ
ทำ ทำอู่ซ่อมรถต้องใช้ไฟเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าอันนี้แต่ละเดือนนะครับไฟที่ที่ที่ ที่เชื่อมไปหรือโยงไปเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฟพิเศษค่าไฟก็แพงนะครับแต่ละเดือนนี่ ประมาณกี่พันบาทครับ
ก็
หกเจ็ดพันใช่ไหมที่พูดเมื่อกี้นี้เนาะ
คือ ครับอย่าง อย่างน้อยก็คือสี่พันครับ
อย่างน้อยก็สี่พันบาทก็ถือว่าเยอะนะครับ
สูงสุดก็หกพัน
ครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องก็อยากจะได้ไฟต่ออลงหม้อด้านนู้นนะครับหม้อแปลงด้านนู้น ก็จะได้บรรเทาพี่น้องก็จะได้ สบายใจเป็นคนไทยเหมือนกันเนาะทุกหมู่บ้านจะต้องมีไฟใช้เหมือนกันครับผมก็จะนำปัญหาต่อ เสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปครับขอบคุณครับ